จะออกเดินทางนี
เดี๋ยว ผู้ฝนกันแป๊บนึง
่ นี่นะคะ
บ่บ่ต้องตื่นเต้นลูก
กำลังใจล้นหลามค่ะ
กำลังใจล้นล้นหลาม
หมอลำกำลังจะไปขึ้นเวทีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องไปกลัวคน ไม่ต้องไปกลัวคน ไม่ต้องไปกลัวใครไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้น
พอ พอเสร็จละอ่ะ
เราก็คือเรา
สักนิดนึงค่ะให้กำลังใจก่อน
อุ้ยพอส่งหนาวแห้งโหด
อืมวันนี้ คันขึ้น
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ลูกๆเรา
เมื่อไหร่ขึ้นหอดหนาคุยแล้วพง
หันนะ
อ่า
แต่
ตั้งใจตั้งใจลูกนะ ตั้งใจเป็น
คันขึ้นขึ้นไม่ได้คิด
ค่
กำลังใจให้
คิดถึงห
ะ
ทุกคนทั้งสองคน
น้าครูผู้สอนนะลูก
ค่ะ
คิดถึงหน้าครูวีรพงศ์
สู้ๆนะ
คิดมันจะได้
เอาของไฟนี่
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะบริเวณการแข่งขัน มีเหมารถทัวร์มาเลยเด้อค่ะกับมีคุณ อ่า อ่า ตัวแทนจากทีมต่างๆก็เริ่มมาแล้วนี่ทีมของเราพร้อมแล้ว ไหนพร้อมหรือยังจ๊ะ โอ้ อ่า
น้ำบ่ได้เอามา
เดินทางไปรายงานตัวการ ต่อคำศัพท์ ภาษาไทย คำคมเดิม อ่านี่นะคะหลายหลายโรงเรียนก็ มารายงานตัว ปากการายงานตัวโค้ชคุณครูวีรพงษ์แล้วก็เด็กๆ
จะไปคุณเลย สวัสดีครับห้าสิบสอง
สองตรงนี้นะคะ คุณครูตรวจสอบรายชื่อนะคะ ว่าถูกต้องไหม
อ๋อ แล้วดูชื่อ
ค่ะ
ไปไปเขียนอะไร
อ่ะ เอาเลยลูก หนูดูชื่อนะคะ ว่าเขาเขียนถูกไหม ดูนะคะ มันจะมีผลต่อเกียรติบัตรเพราะนั้นหนูดูดีๆนะคะ ชื่อ ถูกไหม
อยู่เด้อ
มื้อนี้
เด้อ
วันนี้ไม่ให้แพ้สักกระดาษเลยนะ ใช่ปะ เดี๋ยวปีหน้า เห็นบอกเขามีเสือทีมปีหน้าพ่อจะตามเสือแบบนั้นเลย
เออ
บรรยากาศ อันนี้ตัวแทนของเรานะคะ ส่งเด็กเข้าห้องส่งตัวแทนเข้าห้อง
เออ ห้าสิบสองหาเบิ่ง ตามเกียรติ
โอ้รถทัวร์มาเลย นี่กำลังออก
ภาษาไทยคำคมเดิม ระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนบ้านกันตุงคุรุราช สพปศรีสะเกษเขตสี่ โรงเรียนบ้านสะแคน